นี่คือวิถีชีวิตของคนกับทะเลครับที่สลักคอกครับ พี่พัชจะเป็นคนพาแจวเองนะถ้าเกิดว่ามันเอียงขวาก็ขวาแรงหน่อยใช่ไหม
จะทิ้งของมาบ้างเราก็พยายามรณรงค์ เมาแล้วขับโดนทำโทษอ่ะ
บอกว่าลุง มันไม่ค่อยดีแล้ว
ทำไงค่อย
เออ
มันหน่อยก็น่ะ
นี้แล้วเวลาออกเรือก็ไปช่วงปากอ่าว
เลย
แบบภูมิปัญญาชาวบ้านฮะโอ้ยแดดดีด้วย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ทุกครั้งที่ได้ยินใครๆเล่าเรื่องความสวยงามของหาดทรายสีขาว ท้องทะเลใสๆ ที่พักสุดฮิปหรือแม้แต่แสงสียามราตรีบนเกาะช้างแล้วเนี่ยทำให้ผมพลันคิดเสมอว่าเกาะใหญ่ๆที่ตั้งอยู่ชายฝั่งตะวันออกแห่งนี้จะมีมุมสงบๆให้เราได้สัมผัสความงดงามของธรรมชาติที่แท้จริงบ้างไหมนะ ในวันนี้ผมจึงขอพาหัวใจไปค้นหาสิ่งใหม่ทางตอนใต้ของเกาะครับแล้วในที่สุดผมก็ค้นพบว่าสองข้างทางที่เราได้ผ่านมานี้คือเส้นทางที่ทอดยาวไปสู่ชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งชุมชนพื้นบ้านสลักคอกครับ นี่เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตชุมชนคนกับทะเลนะครับเป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ในเกาะช้างเหมือนกันครับก็คือในชุมชนสลักคอกนั่นเองเดี๋ยววันนี้ไปเดินดูกันครับว่าแต่ละบ้านเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงเช่นเคยครับไปเคาะประตูหน้าบ้านเลย ปกติหาอะไรครับ
หาปูหากุ้ง
ออกไป หาปูหากุ้งแล้วชายฝั่งนี่คือหาในป่าชายเลนหรือว่ายังไงครับ
โอ้ออกไปนอกทะเลครับ
ออกไปนอกทะเลเลย
อืม
ไปถึงไกลไหมครับ
วางอวนปูม้าก็ออกไปห่างฝั่งก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
อืมจากฝั่งจากปากอ่าวบ้านสลักคอกออกไปชั่วโมงนึง
ครับ
ไปลำเล็กเนี่ยครับ
เนี่ยลำเล็กเลยครับข้างในเนี่ย
อืมกี่คนครับผม
เรือเครื่องหาออกออกไปคนเดียวครับ
เวลาออกไป คนเดียวเลย
ครับ
เป็นมือหนึ่งมือเดียวเลย
ครับ
ออกไปแล้ว
เป็นหมดทั้งลูกน้องทั้งไตอยู่คนเดียว
<laughs> คนเดียวเลย
ครับ
สั่งการบังคับการเดินเรือลงอวนเองหมดเลย
คนเดียวครับ
แล้วพี่ของคุณพี่นี่คือใช้เวลาออกไปกี่วันครับอ่ากี่ชั่วโมงครับผมตัวที
ก็วิ่งออกไปปล่อยอวนเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ก็ไอ้กลับมาฝั่งวันหรือสองวันก็ออกไปกู้ออกไปสาว
อ๋อ คือไม่ต้องจำเป็นต้องนั่งเฝ้า
ไม่เฝ้า
คือไม่มีใครมายุ่งใช่ไหมฮะอวนเรา ก็คือเป็นแนวที่เราวางไว้พอ สักวันสองวันก็ออกไปดู
ครับมันก็มีมายุ่งบางอย่างบางครั้งก็มีอาชีพประมงอย่างอื่นเช่นเรือดุลพวกนี้ก็อาจจะมาดุลไปบ้าง
ครับ ครับแล้วอย่างนี้เราแก้ปัญหายังไงครับ
ก็มี ปีหนึ่งจะมีถึงฤดูปิดอ่าวก็เราก็เอาไปวางกันได้สะดวกถ้าถึงไม่ถึงฤดูปิดอ่าวก็
อ๋อ
เราก็แจ้งทางประมงมั่งอะไรมั่งไปตามเรื่องนะครับ
ก็คือก็ถ้าเกิดว่าช่วงฤดูที่ปิดอ่าวช่วงฤดูมรสุมอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่าเนี่ยในเดือนนี้เขาจะเป็นนะปิดอ่าว
อืมก็คือสะดวกหน่อยง่ายหน่อย
ก็สะดวกหน่อยพอวางได้
แล้วปกติรายได้ที่ได้กลับมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับออกไปครั้งหนึ่ง สองสามวัน
สามวันก็ ไม่แน่ครับตั้งแต่พันบาทจนถึงห้าพันบาทอะไรแถวนี้
พันบาทถึงห้าพันบาทอยู่ได้นะฮะ
ก็พออยู่ได้
อยู่ได้นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปบ้านต่อไปก่อนนะครับขอบคุณพี่มากนะ
ครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมอีกนะครับ
ครับ
ไปครับ เป็น ชุมชนเล็กๆนะครับแล้วก็เรือประมงก็เล็กๆเหมือนกันครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องลิฟนะครับจากรายการคนกับทะเลครับวันนี้มาเยี่ยมสลักคอก
อืม
อันนี้ปากแดงนี่ทาลิปสติกเลยเหรอครับ
กินหมากครับ
กินหมาก
<laughs>
<laughs> กินหมากแล้วแรงดีใช่ไหมฮะ ถามนิดนึงตอนนี้เอ่อทำไมถึงเรียกสลักคอกครับพี่ที่นี่
ก็ หลักคอกหมายถึงภูมิของ ชุมชนเรามันจะเป็นอ่าว คืออ่าวในลักษณะคือซ่อนอยู่ในหุบเขา
อืม เป็นเหมือนกับคอกอย่างนี้ฮะ
ครับก็เหมือนก็เหมือนคอกวัวคอกควายอะไรอย่างสักอย่างหนึ่ง
เลยเรียกสลัก อ๋อ คอกวัวคอกควายอะไรเรียกว่าสลักคอก
ใช่ครับ
แล้วปกติคุณพี่นี่มีอาชีพเป็นทำประมงด้วยป่ะครับ
ประมงฮะ
ประมง
ประมง แล้วก็มีเกษตร
อืมเกษตรนี่ทำอะไรครับผม
ก็ส่วนมากก็ทำสวนยางอะไรเงี้ย
อืมก็คือมีสวนอยู่ใกล้ๆด้วย
ครับก็บางเป็นบางเป็นบางส่วน
อืมแล้วก็คือทำประมง
ครับควบคู่ไปด้วยฮะ
ควบ ควบคู่ไปด้วย
ครับ
แล้ววันนี้ออกเรือไหมครับ
วันนี้ไม่ได้ออกคือหยุด
หยุดหนึ่งวันทำบ้าน
กลับบ้านหาก่อน
แล้วที่สลักคอกนี่มีอะไรเป็นแบบจุดเด่นครับที่แบบ
อ๋อจุดเด่นก็จะมีป่าไม้ชายเลนคือ
เวลา อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ คือมันยังสมบูรณ์อยู่
ครับ
ก็ คือป่าไม้ชายเลนก็ เราก็อาศัยป่าพวกนี้พวกกุ้งหอยปูปลาก็จะอาศัยป่าพวกนี้ ตอนที่ยัง
เล็กๆเด็กๆยังเป็นเด็กอยู่
เล็กๆอยู่ ครับ
เหมือนกับเป็นแหล่งอนุบาลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
แล้วก็ที่สลักคอกนี่คือปกติชาวบ้านเองเนี่ยก็ทำมาหากินอยู่ในป่าชายเลนด้วยไหมมีทำอาชีพอะไรบ้าง
ครับ ก็ ชาวบ้านก็ส่วนมากก็จะออกออกเรือแล้วก็ หากุ้งหาปูอะไรเงี้ย
ครับอืมก็อยู่อยู่ในละแวกนี้แล้วเวลาออกเรือก็ไปช่วงปากอ่าวออกออกไปปากอ่าว
ไปหาเกาะประมาณสักสองกิโลอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้คนที่หาอยู่ในอ่าวก็มีหาบริโภคในครัวเรือนอะไรเงี้ย
อืมหาง่ายๆคือบางบางคนก็ไม่ได้ขายเอาหามากินอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาธรรมดา
ครับหามาบริโภคในครัวเรือน
อืมโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากครับ คือปกติอวนเนี้ยใช้หาอะไรครับ
เขียนเลยค่ะ หาปูกุ้งค่ะ
หาปูหากุ้ง
กุ้ง กุ้งค่ะ
แล้วมันก็พันกันอย่างเงี้ยครับก็คือต้องตัดเอาสายนี้ไว้
ค่ะ เอาสายได้ไว้เอาใส่อวนใหม่ม้วนใหม่เข้า
เอาเอาเอาอวนนี่อันใหม่มาใส่อ๋อผมขอลองนิดนึงแล้วกันนะครับ
อันอันจ้าจ้า
อย่างนี้เราเปลี่ยนทุกทุกกี่กี่วันนะครับหรือว่ายังไง
อันนั้นแล้วแต่อวนก็ลงทิ้งกับปีนึงเนี่ยแล้วแต่อวนขาดจะเปลี่ยนค่ะ
อืม ก็ดูสภาพว่าตามจริงอวนขาดก็เปลี่ยน
จ้ะ
ผมกลัวตัดนิ้วตัวเองมาก <laughs> ต้องระวังนิดนึงนะฮะอ๋อ เนี่ยตัดอวนแล้วก็ดึงออก
จ้ะ
เนี่ยจะก้อนให้ น้องเอาเบ็ดเล็กหน่อย
อ๋อเอามีดเล็กดีกว่าครับมีดใหญ่เดี๋ยวถ้าเผลอตัดไปนะครับ
อ่าเบ็ดเล็กกว่า
เม็ดเล็กไม่ค่อยคม
ครับ ผมใช้หน้าตาครับหน้าผมคมอยู่แล้ว <laughs> อืมมันก็ถนัดถนัดมือหน่อยนะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ
จ้า
ถ้าตัดไม่ดีนี่ โอ้ย I love you คุณผู้ชมครับในส่วนของการเป็นวิถีชีวิตชุมชนชาวประมงของบ้านสลักคอกเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ผมได้สัมผัสตั้งแต่ขั้นแรกเรียกว่าขั้นของการเตรียมการเลยก่อนที่จะออกทะเลตั้งแต่เดินไป ทำลอบนะครับที่จะใช้ดักปูนะครับไปดูวิธีการทำซึ่งผมเองไม่มีความสามารถจริงๆที่จะทำได้นะครับแต่คุณลุงเนี่ยมีความสามารถมากในการทำลอบขึ้นมาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของเขานะครับรวมไปถึงนะครับที่ผมชอบมากคือการไป เตรียมนะครับการ ตัดแหตัดอวนเก่าเนี่ยออกแล้วก็เย็บอวนใหม่เข้ามานะครับเพื่อเตรียมการไปออกทะเลอีกครั้งเป็นวิถีชีวิตจริงๆของชาวประมงที่เขามีการกระทำแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ
ยังไอ้วัดศูนย์กลาง
อ๋อต้องวัดศูนย์กลางหาได้ในป่าก็เอามาใช้คนเดียวด้วย กิโลนึงพันฝ่าไม่แพงจิ๊บจิ๊บถ้าเลี้ยวทีเดียวคือ อ๋อ ผ่านนะพี่